ท่านที่สองที่ขึ้นตำแหน่งในปีนี้นะคะ เธอก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ฝ่าฟันนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณพรรณงาม ชอบดีค่ะ ขอเชิญรับรางวัลที่แท่นอันทรงเกียรติ และนี่คือแสงแห่งพลัง แห่งความมุ่งมั่นและนำมาสู่ความสำเร็จ
เป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะของความสำเร็จในบันไดความสำเร็จของแนน มันคือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจรางวัลของการทำงาน ที่ผ่านมา ซึ่งบางครั้งมันอาจจะต้องแลกด้วยความพยายามความต่อเนื่อง และคราบน้ำตา ตลอดระยะเวลาที่ ทำธุรกิจแนน โดนดูถูกตั้งแต่วันแรก ที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้ก็คือมันจะสำเร็จได้ไหม มันจะเป็นไปได้หรอ ที่เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง ไม่ได้มีความรู้ทางด้านธุรกิจไม่ได้มีพื้นฐานในการทำธุรกิจเลยจะประสบความสำเร็จได้ หลายครั้งที่แนน อยู่ในธุรกิจ บางครั้งมันเหนื่อย มันท้อ จนแทบจะเดินไม่ไหว บางครั้งอยากล้มเลิกความตั้งใจ ที่ไม่อยากจะไปต่อ แต่นั้นก็ได้แต่บอกตัวเองเสมอว่า เราท้อได้ เราเหนื่อยได้แต่เราถอยไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่ ล้มเลิกความตั้งใจความสำเร็จมันอยู่กับเราแน่นอน ในเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ต้นทุนในชีวิตไม่ได้สูง ครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย แต่อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มมองหาโอกาส มองเห็นโอกาสแล้วก็คว้าโอกาสนั้นไว้ก็คือโอกาสในธุรกิจเจลพลัส ตลอดระยะเวลา 3 ปี ในตำแหน่ง Director แนนคิดว่ามันไม่ได้ช้าเกินไป สำหรับคนที่ทำงานประจำควบคู่กับคนทำธุรกิจอย่างแนน เด็กต่างจังหวัดคนนี้ เปิดพาสปอร์ตเล่มแรกที่เจลพลัส และเด็กต่างจังหวัดคนนี้มีรายได้สามารถ support ทุกคนในครอบครัวได้อย่างภาคภูมิ แนนคิดว่า ถ้าเราไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ความล้มเหลว ไม่มีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในการทำธุรกิจ หยุดเล่น แนนอยากจะบอกทุกคนว่า จงเชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณเลือก จงศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ แล้วสักวันความสำเร็จจะเป็นของคุณแน่นอนค่ะ My name is พรรณงาม ชอบดี and I am GelPlus ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ คุณแนนค่ะ ความมุ่งมั่นของเธอเห็นได้อย่างชัดเจนในค่ำคืนนี้นะคะ และแน่นอนเธอบอกมาแล้วว่า 3 ปีที่เธอฝ่าฟันมานี่คือการบ่งบอกถึงความสำเร็จของเธอค่ะ